ทีนี้มาถึงจุดนี้เนี่ยเราพอจะเห็นภาพอย่างว่าไอ้เจ้าสัญญากรวิทยาศาสตร์เนี่ย มันทำให้เราคิดเลขได้ง่ายขึ้นครับจริงเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> จริงๆนะทำให้เราคิดเลขได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันแบ่งเลขออกเป็นสองก้อน ใช่ไหม ถูกไหมฮะก้อนแรกตรงนี้คืออย่างที่พี่บอกมันคือเรื่องของความละเอียด ก้อนหลังตรงนี้ก็คือปริมาณ นะครับ หรือความเยอะใช่ป่ะมันแบ่งเลขเป็น2ก้อนนะฮะ เพราะนั้นต่อไปนี้เวลาที่เราเจอเลขที่มันเยอะมากๆหรือน้อยมากๆเนี่ยอยากให้เราใช้สัญญากรทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยครับทำให้เราคิดเลขได้ง่ายขึ้นนะเห็นนะ เอาละมา ข้อ เท่าไหร่ไม่รู้ข้อนี้ฮะเงิน 123.5 พันล้านครับผมค่อยๆคิดมา
พันล้านก็คือหนึ่งแล้วก็มีศูนย์ตามท้ายให้อีก9ตัว
123.5 ใช่ก็คือ10ยกกำลัง9โอเคไหม อ่านโจทย์ต่อ รวมกับเงิน800ล้านครับผมอ้าวบวกกับ800ล้าน ล้านคือ10ยกกำลัง6ถูกไหม เท่ากับเงินกี่พันล้านครับผม เท่ากับเงินกี่พันล้านโจทย์ต้องการความเป็นพันล้านครับเพราะนั้นเราไม่แก้10ยกกำลัง9นะ โอเคไหมทันไหม พี่ไม่แก้10ยกกำลัง9 123.5 คูณ10ยกกำลัง9แต่พี่จะแก้ตัวหลังครับให้เป็น10ยกกำลัง9ครับผม ทำยังไงดีให้มันเป็น10ยกกำลัง9ครับ
ก็ตัดที่เหลือแค่8
ถ้าเกิดให้เหลือแค่8จะเป็น10ยกกำลังอะไรครับ
ก็ 0.8
ดีมากฮะเก่งมากแปลว่าเราเข้าใจแล้วอ้าวล่ะ แล้วพี่จะดึงตัวร่วม10ยกกำลัง9ออกมานะ ข้างในนี้พี่ก็จะได้ 123.5 บวก 0.8 จบไหมครับ จบไหมฮะ คำตอบก็คือเท่าไหร่ครับ124ใช่ไหม จุด3พันล้านครับผม นี่ฮะคิดกันอย่างนี้ครับผม จดไป